ตัวฉันอีกคอนอ เขาต้องเป็นคนดีมากจริงๆ ถึงขนาดทำให้เธอมุ่งมั่นขนาดนี้ ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเขาคงไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวด และฉันก็ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บปวดเหมือนกัน แต่ถ้าเธอเชื่อว่าเธอต้องรักษามันไว้ ก็ตามใจเถอะ ฉันจะเลิกพูดเรื่องนี้แล้ว
เรื่องมันแย่ลงกว่านั้นอีก ปีเตอร์ของฉัน เขาถูกฆ่าตอนที่พยายามจะทำลายเครื่องเร่งอนุภาคของ
ใจ อะไรนะ เครื่องเร่งอนุภาคเธอว่าไงนะตกลงอยู่ที่ไหน
เธอรู้เรื่องมันด้วยเหรอ เขาบอกฉันว่ามันอันตรายมาก มัน มันอยู่ในห้องทดลองลับ ใต้อาคารของ Fisk Industries นะ
ฉันต้องไปที่นั่น
เดี๋ยวเธอจะไปเห็น
ก็ไปที่ฟิสก์ไง ไปทำลายเครื่องเร่งอนุภาคนั้น มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันมาอยู่ที่นี่ ถ้าฉันทำลายมันได้ ฉันอาจจะกลับมาให้
เธอจะไปที่นั่นไม่ได้นะ ฟังฉันนะ นายไม่มีทางรู้เลยว่าที่นั่นอันตรายแค่ไหน คิงพิน เขาอาจจะอยู่ที่นั่น เขาฆ่าปีเตอร์ของฉัน เขาจะฆ่านายเหมือนกัน นาย นายต้องไม่ไป ได้โปรดเถอะนะ
ฉันต้องไป มันคือทางเดียวที่ฉันจะกลับบ้านได้ ฉัน ฉันต้องกลับไปหา เอ็ม เจ ของฉัน เธอเข้าใจฉันใช่ไหม
ฉันเข้าใจ แต่ฉันก็สูญเสียปีเตอร์ไปแล้วคนหนึ่ง ฉันไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นซ้ำสองเด็ดขาด เขาเป็นคนฆ่าปีเตอร์ของฉันด้วยมือของเขาเอง เขาไม่ได้แค่ต่อสู้กับฮีโร่เขาฆ่าพวกเขา นาย นายจะตายนะ